ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลงเสวียอีกล่าวตอบทันทีไว้เป็นหน้าที่ข้า เจ้าต้องแสดงให้พวกมันเห็นว่าเจ้าเก่งกาจขนาดไหนทำให้พวกตาบอดทั้งหลายได้เห็นเปิดหูเปิดตา นางมั่นใจในตัวเฉินเซี่ยงเป็นอย่างมากอีกอย่างนางก็คอยเฝ้าระวังให้เฉินเซี่ยงอยู่เสมอเพราะแม้เขาจะไม่ยอมรับว่าเป็นเฉินเซี่ยงแต่เหล่าขุมกำลังใหญ่ก็มั่นใจว่าเขาคือเฉินเซี่ยง อีก2ชั่วยามจะหมดเวลาการแข่งขันยามนี้เฉินเซี่ยงยังไม่สามารถก้าวข้ามหลงเพ่ยหลงได้ ดังนั้นเขาจึงต้องหาวิธีการจากทักษะกลั่นสวรรค์เพื่อเพิ่มคุณภาพของเม็ดยา ถึงเขาไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่มันก็เป็นหนึ่งในวิธีการของทักษะกลั่นสวรรค์เป็นวิธีย่อยที่ไม่ได้มีชื่อเฉพาะเหมือนทักษะหมื่นปรุงยา เช่นนั้นขอเรียกมันว่าทักษะปีนป่ายสวรรค์ เฉินเซี่ยงตั้งชื่อให้มันเพราะมันเป็นวิธีที่ช่วยเพิ่มคุณภาพให้เม็ดยาได้แม้เขาไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าแต่เขาก็อยากจะลอง ถึงจะยังเหลืออีก2ชั่วยามแต่ผู้คนก็อดทนรอเพราะพวกมันอยากรู้ว่าเฉินเซี่ยงจะสกัดกลั่นได้เม็ดยาคุณภาพสูงหรือไม่ และทันใดนั้นเตาปรุงยาของเฉินเซี่ยงเริ่มสั่นผู้คนที่เห็นต่างมีความสุขเพราะการสั่นของเตาเป็นสัญญาณบอกว่าเข้าสู่ขั้นตอนบีบอัดเม็ดยาแล้ว เพียงแต่ปราณสวรรค์ที่ไหลเอื่อยๆอยู่ทั่วโถงหลักกลับไหลเวียนเข้าสู่เตาปรุงยาของเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็วกระทั่งเริ่มก่อตัวเป็นหมอกปราณหมุนวนรอบเตา ปราณสวรรค์มหาศาลที่หมุนวนอย่างรวดเร็วแปรสภาพเป็นพายุพวกมันถูกดึงดูดเข้าสู่เตาปรุงยาหมอกปราณเหล่านั้นเปล่งแสงสีที่งดงามผู้คนไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงใช้ทักษะการปรุงยาอะไรแต่ด้วยที่รอบก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงสกัดกลั่นเม็ดยา100เตาพร้อมกันยามนี้ผู้คนจึงไม่คิดว่าแปลกแค่สงสัยว่าเฉินเซี่ยงกำลังทำอะไร ผู้อาวุโสใหญ่เขากำลังทำอะไร หลงหุยชานกล่าวถามแม้นางจะปกครองตระกูลหลงและมีธุรกิจร้านเม็ดยาขนาดใหญ่แต่นางปรุงยาไม่เป็น มันกำลังดูดซับเอาปราณสวรรค์เข้าไปในเตา หรือมันจะใช้ปราณสวรรค์เพิ่มคุณภาพให้เม็ดยา กว่า 4,000 ปีที่นักปรุงยาจำนวนมากลองทำแบบนั้นข้าเองก็เคยแต่ยังไม่สามารถเพิ่มคุณภาพของเม็ดยาได้สำเร็จมันเองก็สงสัยเช่นกันมันรู้ว่าวิธีการปรุงยาของเฉินเซี่ยงต่างจากนักปรุงยาทั่วไปมันจึงไม่คิดว่าเฉินเซี่ยงจะล้มเหลว เฉินเซี่ยงดูดซับเอาปราณสวรรค์จำนวนมหาศาลเข้ามาในเตาปรุงยาจริงแต่เขาไม่ได้ผสานมันเข้ากับเม็ดยาเขาใช้ทักษะปีนป่ายสวรรค์เปลี่ยนให้ปราณสวรรค์มหาศาลเหล่านั้นกลายเป็นพลังพิเศษสายหนึ่งที่สามารถผสานเข้ากับปราณและผงสมุนไพรได้อย่างสมบูรณ์เพื่อช่วยเพิ่มคุณภาพของมัน ส่วนที่ยากของวิธีการนี้คือปราณสวรรค์ที่ดึงดูดเข้ามาจำนวนมากนั้นใช้สร้างพลังงานพิเศษได้เพียงน้อยนิดและเขาเองก็ต้องใช้ปราณกับพลังเทพของตนชักนำปราณสวรรค์เข้ามาด้วย ปราณสวรรค์ขนาดเท่าบ้านสามารถเปลี่ยนให้เป็นพลังงานพิเศษได้ขนาดเท่าเม็ดทรายดังนั้นปริมาณปราณสวรรค์ที่ต้องใช้จึงยากจะบรรยาย เฉินเซี่ยงผลาญปราณและพลังเทพของตนไปมหาศาลเพื่อชักนำเอาปราณสวรรค์เข้ามาหากจะเพิ่มคุณภาพให้เม็ดยามากขึ้นด้วยระดับพลังของเฉินเซี่ยงยามนี้เขาต้องทุ่มใช้พลังทั้งหมดเขาจึงขอให้หลงเสวียอีคอยระวังให้ นอกจากเฉินเซี่ยงแล้วไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังอะไรแต่ผู้คนที่เฝ้ามองก็ยังตั้งตาคอย เดิมทีหลงเพ่ยหลงคิดว่าตนเองเอาชนะได้แต่เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของเฉินเซี่ยงนางกลับเริ่มกังวลใจน้อยครั้งที่นางจะลงแข่งปรุงยาแต่ทุกครั้งที่แข่งนางก็ชนะได้เสมอ แต่การแข่งขันปรุงยาที่ยิ่งในครั้งนี้อาจเป็นครั้งแรกที่นางแพ้และมันคงส่งผลกระทบกับจิตใจของนางมาก ยามนี้ผู้ที่เป็นกังวลอาจเป็นนางเพียงคนเดียวเพราะนักปรุงยาทั้ง8คนพลาดโอกาสไปแล้วพวกมันจังเฝ้ารอผลอย่างอดทน เฉินเซี่ยงและเช่าชวนยวินมีศักดิ์เป็นศิษย์พี่และศิษย์น้องยามนี้นางจึงหวังให้เฉินเซี่ยงชนะแต่นางก็รู้ว่าหลงเพ่ยหลงไม่ธรรมดาก่อนหน้านี้นางก็เคยได้ยินตำนานของหลงเพ่ยหลงมาก่อน การหน้านี้ที่หลงเพ่ยหลงเคยลงแข่งนักปรุงยาที่เห็นนางล้วนหน้าซีดและหวาดกลัว ผ่านไปหนึ่งชั่วยามปราณสวรรค์จำนวนมหาศาลยังคงถูกดึงดูดเข้าสู่เตาปรุงยาของเฉินเซี่ยง ผ่านไปอีกครึ่งชั่วยามเตาของเฉินเซี่ยงก็หยุดดูดซาบปราณสวรรค์ยามนี้ปราณภายในร่างของเฉินเซี่ยงก็เหลือน้อยเต็มทีท่าทางของเขาแสดงให้เห็นว่าต้องผลาญพลังไปแทบทั้งหมด ผู้คนเริ่มสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในเตาปรุงยาของเฉินเซี่ยงเขาลืมตาขึ้นแต่ยังไม่เปิดฝาเตาเพราะยามนี้ยังสกัดกลั่นไม่เสร็จเขากินเม็ดยาแรกเริ่มที่เคยสกัดกลั่นไว้เข้าไปทำให้ปราณของเขาค่อยๆฟื้นฟู ข้ากลั่นเสร็จแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวสายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เตาปรุงยาของเขา อย่างมากมันก็สกัดกลั่นได้ไม่เกิน97คะแนน หากเป็น98คะแนนข้าก็ยังพอมีโอกาสชนะอยู่ผู้อาวุโสใหญ่กล่าวในใจ เฉินเซี่ยงลืมตาใบหน้าเผยความมั่นใจทำให้ผู้คนคิดว่าเขาจะเอาชนะได้ เฉินเซี่ยงเคลื่อนมือไปยังฝาเตาและออกแรงแต่เขากลับเปิดฝาเตาไม่ขึ้นราวกับมีพลังงานภายในนั้นรั้งไว้ เฉินเซี่ยงออกแรงเพิ่มจนฝาเตาขยับเล็กน้อยและในยามนั้นเองแสงเจ็ดสีสว่างจ้าได้ฉายผ่านรอยแยกเล็กๆออกมาแสงของมันดูเหมือนเพลิงสวรรค์เจ็ดธาตุแต่เข้มข้นกว่ามาก สิ่งที่ปรากฏทำให้ผู้คนกล่าวไม่ออกโดยเฉพาะกับเหล่าเซียนเม็ดยาเพราะพวกมันรู้ดีว่าแสงเม็ดยาทั้งหนาแน่นและเข้มข้นมากซึ่งหมายความว่าได้เม็ดยาคุณภาพเหนือล้ำกว่าเม็ดยาคุณภาพสูงสุด เฉินเซี่ยงออกแรงกระชากฝาเตาอย่างรุนแรงทำให้แสงเจ็ดสีที่อยู่ภายในทะลักออกมาราวกับน้ำพุส่องประกายไปทั่วโถงหลักของพระราชวังแห่งนี้ไม่นานนักแสงทั้งหมดบิดพันเป็นเกลียวแล้วแตกซ่านไปทั่วทั้งโถงผู้คนสูดกลิ่นหอมของเม็ดยาทั้งรู้สึกราวกับกำลังวังชาของตนเพิ่มพูนอย่างฉับพลัน เมื่อแสงหายไปเฉินเซี่ยงนำเม็ดยาแรกเริ่มที่เรืองแสงออกมา4 เม็ด ต่างจากนักปรุงยาคนอื่นๆที่ได้เพียงเม็ดเดียวเท่านั้น เฉินเซี่ยงถือเม็ดยา4 เม็ดไว้ผู้คนทั้งหมดต่างจ้องมองด้วยความตกตะลึงเมื่อเดินไปถึงอุปกรณ์ตรวจเฉินเซี่ยงนำเม็ดยา1 เม็ดวางลงไปอย่างระวัง ทันใดนั้นเองเหล่าเซียนเม็ดยาจำนวนมากได้เข้ามารุมล้อมเพื่อดูคะแนนของเม็ดยา หลงเพ่ยหลงก็เป็นหนึ่งในนั้นแม้นางจะมีอายุมาก แต่นางไม่เคยเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่มาก่อนอีกอย่างยามนี้นางก็กลัวเป็นอย่างมากว่าตนจะพ่ายแพ้ แผ่นวัดคะแนนเริ่มหมุนคะแนนล่วงไปถึง95 100และเคลื่อนไปจนถึง103ผู้คนตกตะลึงกับฉากที่เห็นพวกมันสูดหายใจลึกและไม่อยากเชื่อสายตาเพราะคะแนนเฉินเซี่ยงได้คือ103ซึ่งเหนือกว่าหลงเพ่ยพงอย่างเทียบไม่ติด ผู้คนยืนนิ่งเฉินเซี่ยงนำเม็ดยามเดลเดลอื่นขึ้นวัดคะแนนแต่ละเม็ดล้วนทำคะแนนได้103เท่ากันหมด เฉินเซี่ยงหันมองเฮ่อเผยฉิงแล้วยิ้มพลางกล่าวตอนนี้คงตัดสินผลแพ้ชนะได้แล้ว เฮ่อเผยฉิงสูดหายใจอย่างยากลำบากแน่นอนว่ามันไม่อยากมอบเตาปรุงยาเทพให้เฉินเซี่ยง เจ้าเป็นผู้ชนะ แม้มันไม่อยากทำแบบนี้แต่มันก็ไม่กล้ากลับคำต่อหน้าผู้คนมากมาย หลังจากได้เตาปรุงยาเทพมาเฉินเซี่ยงรีบเก็บเข้าแหวนทันทีและยามนี้เหล่าผู้เชี่ยวชาญในห้องพิเศษได้เริ่มเคลื่อนไหว การแข่งขันสิ้นสุด เฮ่อเผยฉิงกังวลเพราะยามนี้ต้องมีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเข้ามาล้อมเฉินเซี่ยง ขณะที่เฉินเซี่ยงจะเดินทางจากเวทีกลับมีเสียงดังขึ้นจากทุกทิศทาง ช้าก่อน หยุดเดี๋ยวนี้ คนแรกที่ตะโกนคือมังกรศักดิ์สิทธิ์อีกคนคือเฮ่อฟงพวกมันรู้ว่าคนเบื้องหน้าคือเฉินเซี่ยงซึ่งเทียบได้กับคลังสมบัติเดินได้พวกมันจึงไม่ยอมให้จากไป มังกรศักดิ์สิทธิ์หันมองเฮิ่งก่อนจะเข้าประชิดกายเฉินเซี่ยงแล้วกล่าวอย่างเย็นชาเจ้าคือเฉินเซี่ยงเจ้ามีดาบเทพของตระกูลมังกรจักรพรรดิอยู่หากเจ้าไม่ส่งคืนเจ้าออกจากที่นี่ไม่ได้ เฉินเซี่ยงเคยประสบกับสถานการณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้ว เจ้าพูดอะไรข้าไม่เข้าใจ เมื่อเฉินเซี่ยงกล่าวจบแรงกดดันที่น่าเกรงขามปรากฏปราณมังกรที่น่าสะพรึงกลัวปกคลุมเวทีข้างกายของมังกรศักดิ์สิทธิ์ปรากฏชายวัยกลางคนแรงกดดันที่มันแผ่ออกมาราวกับสามารถสยบโลกล่าทำให้ผู้คนหวาดกลัว ส่งดาบมังกรครามสังหารปีศาจคืนสมาสะแล้วพวกข้าจะไม่ติดใจเอาความอีกจักรพรรดิมังกรกล่าวอย่างเรียบเฉยดวงตาจับจ้องเฉินเซี่ยงอย่างดุดันทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่หนักหน่วง ทำไมท่านถึงกล่าวว่าดาบมังกรครามสังหารปีศาจเป็นของตระกูลมังกรจักรพรรดิท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวถามผู้ที่สร้างมันคือเทพผู้สร้าง ในตำนานไม่เห็นบอกว่าเกี่ยวข้องกับตระกูลมังกรจักรพรรดิตรงไหน เฉินเซี่ยงไม่จำเป็นต้องปิดบังตัวตนเพราะเขาเตรียมพร้อมมาแล้ว ตระกูลมังกรจักรพรรดิชักจะมากเกินไปแล้ว หวังเว่ยเฉวียนกล่าวด้วยโทสะแต่ขณะที่มันกำลังจะลงไปบนเวทีเช่าชวนหยินกลับเดินเข้ามาในห้อง ทุกท่านไม่ต้องกังวลอาจารย์อยู่แถวนี้ศิษย์น้องไม่เป็นอะไรหรอกก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงบอกเล่าเรื่องอาจารย์กับนาง หากเผชิญหน้ากับจักรพรรดิมังกรต่อให้เป็นแคว้นเซียนเหรินหวางก็ยังต้องประสบกับแรงกดดันใหญ่หลวง ผู้อาวุโสใหญ่ลงมือเถิดตระกูลมังกรจักรพรรดิชักจะอวดดีเกินไปแล้วหลงหุยชานยืนขึ้นใบหน้าเผยโทสะ ไม่นานนักคนของวิหารเพลิงพระเจ้าและคนของวิหารสยบปีศาจก็ขึ้นมาบนเวที เฉินเซี่ยงผนึกศักดิ์สิทธิ์สยบปีศาจอยู่ในมือเจ้า ส่งมันมาซะไม่เช่นนั้นเจ้า เฉินเซี่ยงพวกข้าจะคิดบัญชีกับเจ้าในเรื่องที่เกิดขึ้นในแดนสวรรค์ชั้น 10 คนของวิหารเพลิงพระเจ้าและวิหารสยบปีศาจฉวยโอกาสในยามนี้เพื่อคิดบัญชี ผู้เชี่ยวชาญรอบกายเฉินเซี่ยนล้วนเป็นเซียนหวางแต่จักรพรรดิมังกรเหนือล้ำกว่านั้นแน่นอนว่าเฉินเซี่ยงไม่มีทางสู้พวกมันได้ เมื่อเห็นผู้คนเริ่มเข้ามาจักรพรรดิมังกรจึงแค่นเสียงอย่างเย็นชาถ้าเจ้าไม่ส่งดาบมังกรครามสังหารปีศาจมาก็จงตายซะ จักรพรรดิมังกรแข็งแกร่งที่สุดในหมู่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญยามนี้เพราะผู้ที่ทรงพลังที่สุดของวิหารสยบปีศาจกับวิหารเพลิงพระเจ้าไม่ได้มา ดังนั้นพวกมันที่มาแทนจึงไม่กล้าขวางจักรพรรดิมังกรเพราะต่อให้พวกมันแข็งแกร่งแต่ไม่พอให้รับมือจักรพรรดิมังกร อันธพาลน้อยเจ้ามีเหรียญปั่นป่วนแรกเริ่มไม่ใช่เหรอใช้มันสิแล้วข้าจะพาเจ้าหนีฮังเจียนเทียนกล่าวกับเฉินเซี่ยงด้วยสัมผัสเทพ เฉินเซี่ยงยังเหลือเหรียญเพลิงปั่นป่วนอีก4เหรียญที่ยังไม่ได้ทำพันธสัญญาหากเขาทำพันธะกับมัน มันจะเปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์และทำให้ผู้ที่ต้องแสงจะขยับไม่ได้ เฉินเซี่ยงยืนนิ่งเพื่อรอคำสั่งของฮังเจียนเทียนเดิมทีเขาคิดจะใช้แต่กลัวว่าจะไม่ได้ผลกับจักรพรรดิมังกรแต่เมื่อฮังเจียนเทียนสั่งเขาจึงต้องทำตาม ถ้าเกิดเหรียญเพลิงปั่นป่วนใช้ได้ผลเจ้าก็เอากระบี่มังกรศักดิ์สิทธิ์แทงจักรพรรดิมังกรซะเพราะยังไงแล้วมันก็ไม่มีทางป้องกันกระบี่มังกรศักดิ์สิทธิ์ได้อยู่แล้ว หลงเสวียอีกล่าวส่วนข้าจะลงมือกับเจ้ามังกรศักดิ์สิทธิ์น้อยนั่นให้มันได้รู้ว่าต่อให้จักรพรรดิมังกรอยู่มันก็ไม่อาจรอดพ้นชะตากรรมเมื่ออยู่ต่อหน้าประมุขนิกายสยบมังกร คำกล่าวนางทำให้เฉินเซี่ยงตื่นเต้นเขาจึงนำเหรียญเพลิงปั่นออกมาและด้วยที่สายตาทุกคู่จับจ้องอยู่ที่เขาพวกมันจึงสังเกตเห็นเหรียญปรากฏ ขณะที่ผู้คนคาดเดาการกระทำของเฉินเซี่ยงโลหิตในมือของเฉินเซี่ยงกลับไหลรินทำให้ผู้คนรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างขึ้น เหรียญเพลิงปั่นป่วนแรกเริ่ม หนี จักรพรรดิมังกรกำลังจะเคลื่อนกายหนีแต่แสงของเหรียญกลับอับชโลมร่างของมันและคนรอบข้าง ผู้คนรอบข้างที่ต้องแสงถูกพลังลึกลับตรึงไว้จนไม่อาจขยับเคลื่อนไหว เอาเลย หลงเสวียอีตะโกนพร้อมกับทะยานออกจากร่างเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงนำกระบี่มังกรศักดิ์ออกมาแล้วแทงใส่ตำแหน่งที่มุกมังกรของจักรพรรดิมังกรอยู่อย่างเต็มแรงงอแม้เฉินเซี่ยงจะทะลวงร่างของมันได้แต่พลังภายในของมันกลับต่อต้านย้อนกลับมาได้ แค่แทงมันได้ก็พอแล้วเจ้าสังหารมันไม่ได้หรอกไปฆ่าเซียนหวังคนอื่นแทนหลงเสวียอีกลับคืนสู่แหวนของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงเก็บกระบี่มังกรศักดิ์จากนั้นพุ่งเป้าไปยังเซียนหวังที่แข็งแกร่งที่สุดของวิหารสยบปีศาจและวิหารเพลิงพระเจ้าพร้อมกับนำค้อนของเทพผู้สร้างฟาดเข้าที่หัวและตันเถียนของพวกมัน แต่ขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังจะควักเอามุกสวรรค์ของพวกมันฮังเจียนเทียนกลับตะโกนขึ้นพอแล้วเจ้าอยากตายหรือไง และทันใดนั้นเฉินเซี่ยงรู้สึกราวกับถูกคว้าตัวและปรากฏตัวขึ้นที่แม่น้ำสายยักษ์ย้ายแห่งหนึ่งในพริบตา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ